ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ครับพบกับน้าอูนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่เราจะทำ การหลอมเหยื่อกระดี่กันนะครับผมกระดี่เหล็กที่เราใช้กันทั่วไปนี่แหละครับผม อ่าวันนี้นะครับก็จะมีอุปกรณ์หลายอย่างเลยนะครับ อ่าเท่าที่เห็นตอนนี้ก็จะมีหนึ่งครับผม นี่นะครับเตานะครับผม สองครับผมตะหลิวนะครับสามตะกั่วครับผมกำลังหลอมอยู่กำลังหลอมอยู่นะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งสี่ โมนนะครับโมนกระดี่ครับผม ครับ ห้า ห้าเลยตัวนี้ยังไงก็ต้องมีครับผม ตัวนี้เรียกว่าใบครับใบกระดี่ครับ เห็นไหมฮะเงาแวบๆอ่า อ่า ตัวนี้เป็นเกรดช้อนกินข้าวนะครับเกรดช้อนกินข้าวนะครับ อ่าฮะเกรดช้อนกินข้าวครับวับๆครับผม อ่า ตา สาม ดี ครับผมเอาไว้แปะครับผม ครีมนะครับผมเอาไว้จับเวลามันร้อนนะครับ เราจะใช้มือเปล่าจับไม่ได้นะครับ ตะกั่วเวลาโดนความร้อนขึ้นมาก็ร้อนนะครับผม ต่อไป ค้อนครับผมเอามาทำอะไรเดี๋ยวดูกันต่อไปครับ แล้วก็สุดท้ายครับผมเอ้ยมียังงานสุดท้ายครีมตัดครับผมเอาสำหรับตัดตะกั่วส่วนเกินออกจาก ชิ้นงานนะครับโอเค แล้วก็มีปากกาจับชิ้นงานด้วยเพียงแต่ว่าน้าอูแบกขึ้นมาไม่ได้ครับผม ตัวใหญ่พอสมควร <laughs> โอเคตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่อ้าวเรารอเรารอตะกั่วให้มันแบบว่าให้มันละลายครับ อันเนี้ยเป็นเตาแบบน้าอูดัดแปลงขึ้นมานะครับผม เป็นลักษณะของเตา high speed เลยนี่เดี๋ยวก็ให้ดูนะ โคตรโหดเห็นไหมฮะ เร่งแล้วโคตรโหดเห็นป่ะ กับอ่าเครื่องเจ็ตเครื่องเจ็ตโอ้โห สุดยอดสุดยอด โปรดรอสักครู่โอเคขั้นตอนต่อไปครับขั้นตอนแรกนะครับผม นำโมนมาใส่กับใบกระดี่นะครับแบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ ปุ๊บ ใบกระดี่เนี่ยจะตัดมาพอดีกับโมนนะครับผมเป๊ะครับมันจะขยื่นไม่ได้เห็นไหมฮะ อ่าขยื่นไม่ได้นะครับวางเป๊ะนะครับผมประกบครับปุ๊บอ่าแบบนี้ครับเสร็จแล้วรอรอตะกั่วนะครับ อ่าให้มันแบบเดี๋ยวเราจะรินตะกั่วลงตรงจุดนี้นะครับจุดที่เราวางใบกระดี่นะครับ แต่ต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับผมให้มัน อ่าละลายก่อนนะครับไปเรื่อยๆครับผม อ่า อี พี ที่ยี่สิบเก้าแล้วเป็นยังไงบ้างก็ไม่ทราบนะครับ อ่ายังไงก็น้าอูฝากกดติดตามนะครับผม กันเยอะๆนะครับแล้วก็ กดไลค์กดแชร์น้าอูด้วยนะครับผม อ่าตอนนี้ก็ ทำบ้างไม่ทำบ้างเพราะว่าน้าอูมีงานเยอะนะครับ งานประจำก็ ค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบรับส่งลูกไปโรงเรียนนะครับผมเป็นพ่อเลี้ยงครับผม ที่แบบต้องรับผิดชอบส่วนนี้ครับอ้าว โอ้ร่วงหมดเลยไม่เป็นไร ใส่ใหม่เรามีเยอะ <laughs> เซ็งเลยโห เกิดข้อผิดพลาดได้เสมอเซ็งเลยเกิดข้อผิดพลาดอีกแล้ว อ่ะต่ออีกสักครู่นึงอีกแล้วเบื่อละจริงเลย ใกล้เคียงใกล้เคียง โอเคครับ รอสักครู่นะครับ <laughs> แหมสามเมื่อกี้นี้ หลอมเสร็จเรียบร้อย คิดว่าน่าจะได้เทแล้ว ทำหกซะนี่เซ็งเลยครับผมเซ็งเลย เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ อืม กระดี่นะครับก็จะใช้การ จ้าง การจ้างทำนะครับทำโมนก่อนนะครับแล้วก็มาตัดใบกระดี่ใส่โมนอีกทีนึงนะครับผม ก็ค่อนข้างใช้ อพอสมควร ใช้ใช้ความสามารถพอสมควรของของของวิศวกรของผู้ออกแบบนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะมีราคาสูงนะครับในการจัดจ้างทำนะครับผม โอเค แต่ว่าชิ้นงานออกมาขายถูกมากเลย ไม่แพง <laughs> สี่สิบ สี่สิบ สามสิบ สี่สิบก็มีขายกันทั่วไปแล้วนะครับผมตามนี้นะครับผม โอเคครับทีนี้เราก็จะมา เริ่มละลายแล้วเห็นไหมครับเริ่มละลายแล้วอ่า เรียบร้อยเดี๋ยวร้อยร้อยครับเราก็จะเริ่มรินครับผมวางไว้เลยค่อยๆรินเบาๆครับ ชุบ เรียบร้อยสวยงามครับผม เราต้องเปิดดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งปิดไฟนะครับเปิดดูก่อนว่าอ่าสวยงามไหม นะครับ อ่าเปิดดูก่อนนะ ชึบ อ่าหล่อออกมานะครับชิ้นงานค่อนข้างสวยงามเดี๋ยวเราแกะออกมาเลยครับผม อย่าใช้มือนะครับ เอ่อกรุณาอย่าใช้มือ ส่วนนี้ โอเค เรียบร้อยครับผมงานจะออกเป็นแบบนี้ครับ อ่าชัดเจนนะครับผมชัดเจนนะครับปิดไฟได้ครับผมงานสวยครับ อ่าเงียบลงเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวลองจับดูร้อนเปล่า โอเคไม่ร้อนแล้ว โอเคไม่ร้อนแล้วครับผม ตัดครับเดี๋ยวเราจะตัดกันนะครับ แบบนี้ครับ เลย ชึบ อ่า แล้วก็ ชึบ แล้วก็โยกออกนะครับเบาๆนี่ครับผม ส่วนเกินตัวนี้นะครับผมเราจะเอาไปตะไบออกนะครับ เราจะออกไปตะไบออกครับผม โอเค เราจะต้องเปลี่ยนมุมมองแป๊บหนึ่งครับ ยังไงก็ ขออนุญาตตัดแป๊บหนึ่งครับผมไป ว้าว โอเคครับ กลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่เราดอเลาะใบกระดีสำเร็จไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผม เราก็จะตะไบครับ ส่วนนี้ออกนะครับ ส่วนเกินพวกนี้นะฮะ ทำให้มันเรียบร้อยครับ โอเคครับผม เริ่มเลยตะไบนะครับ นี่ เรียบร้อยครับ โอเค นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม เห็นไหมฮะ ตะไบออกมาอย่างสวยงามนะครับผม เสร็จแล้วทีนี้มันจะเหมือนกับคล้ายๆกับ กระดี่ยี่ห้ออื่นนะครับ เราก็จะทำแบบเอกลักษณ์ของเรานะครับ ให้ไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นนะครับ ก็จะเป็นการทำลายขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับผม เราจะใช้ ครีมจับนะครับ ที่เป็นลายแบบนี้นะครับ ขีดๆนะครับ จับตรงนี้นะครับผม นี่ พอจับแล้วนะครับผม เรียบร้อย เราก็จะใช้ค้อนทุบครับ แบบนี้ครับ นะฮะ แบบนี้ครับ ทุบด้านนี้แล้วนะครับ ทุบอีกด้านหนึ่งครับผม ให้มันเสมอกันครับ โอเค ทุบเสร็จแล้ว ทีนี้เราจะมาดู อ่า ลวดลายกัน นี่ครับ ชึบ เห็นไหมฮะ ก็จะมีลายเกิดขึ้นใหม่แบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับผม แบบนี้ครับผม อ่า ก็จะแตกต่างจาก ของคนอื่นแล้วนะครับผม ก็ถือว่าไม่ได้ลอกเลียนแบบกันนะครับ ก็โอเค ตามนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็จะมี ต่อไปครับผม นี่ครับ นี่ครับ ตา สาม ดี ครับผม ขนาด สาม มิลนะครับ โอ้ใช้ขนาด สาม มิลจะลงล็อก จะลงล็อกตาตรงนี้พอดีครับ เออ โดยปกติแล้วนะครับผม โดยปกติแล้วนะครับ เราจะใช้ เอ่อ น้ำยาเคลือบคันนะครับ พูดง่ายๆ น้ำยาเคลือบคันอ่ะ เอ่อ หยอดลงไปใน ดวงตารูดวงตาตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะทำให้อ่าการติดของดวงตา สาม ดี เนี้ย ทนทานนะครับ ไม่หลุดนะครับผม แต่ว่าวันนี้นะครับ ถ้าอู๋จะลองใส่ให้ดูเลยนะครับ เพราะว่าเราจะ สาธิต ในการทำใบกระดิ่ง เอ่อ ทำตัวกระดิ่งให้ ให้ออกมาให้มันดูแบบรวดเร็วที่สุดนะครับผม ก็เลยได้ ก็เลยรวบรัดนะครับ โอเคครับ ติดเลย โอเค <laughs> ติดเลย อ้าว อืม เอาออกมา ติดเลย อ้าว <laughs> ฮาเฮนะกันนะอูนี่ฮาเฮตลอด โอเค เปิดครับ หนึ่งดวงมา แปะ อือฮึ นะฮะ สองดวงแปะ เสร็จเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวมาให้ดูครับ ปุ๊บ อ่า แน่ เป็นยังไง น่าใช้ขึ้นมาไหม แจ่มเลยใช่ไหมล่ะ ใครสนใจ นะครับผม ติดต่อได้ทาง Facebook นะครับใครสนใจติดต่อได้ทาง Facebook ครับผม สวยไหมครับ เอ่อเสร็จแล้วนะครับผมน้าอูจะไม่ทำสีนะครับเพราะว่าใบกระดี่อ่ะมันจะเป็นใบสแตนเลสซึ่งก็มีความแวววาวในการ เพิ่ม action นะครับทำให้ปลาเห็นวับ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 อยู่แล้วส่วนสีตะกั่วเนี่ย ตรงเนี้ย มันจะดำ เอ่อนะเคยเห็นตะกั่วที่มันเอ่อที่ตีหน้าดินไหมอ่ะ นั่นแหละเออมันจะดำอย่างนั้นดำแล้วก็เลี่ยมๆซึ่ง match กับตัวใบกระดี่มากๆครับผมอ่าอันนี้คืองานเสร็จแล้วครับผมใส่ ห่วง ใส่เบ็ด นะครับ สามทางสองทางแล้วแต่ อาจารย์เลยทางเดียวก็ได้แล้วแต่อาจารย์เลยนะครับผม ตามนี้นะครับผม อี พี นี้นะครับน้าอูฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม Facebook ขึ้นให้ครับ ตึดึงโอเค ฝากไว้ด้วยนะครับผม อี พี นี้สวัสดีครับ